بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والسماء ذات البروج.
ขอสาบานด้วยชั้นฟ้าที่เกลื่อนกลาดด้วยดวงดาว
واليوم الموعود.
และด้วยวันที่ถูกสัญญาไว้
وشاهد ومشهود.
และด้วยผู้เป็นพยานและผู้ที่ถูกเป็นพยาน
قتل أصحاب الأخدود.
บรรดาเจ้าของหลุมพรางถูกสาปแช่ง
النار ذات الوقود.
ไฟที่เต็มไปด้วยเชื้อเพลิง
إذ هم عليها قعود.
ขณะที่พวกเขานั่งอยู่ตรงหน้าไฟ
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
และพวกเขารู้เห็นเป็นพยานต่อสิ่งที่บรรดาลูกน้องกระทำกับบรรดาผู้ศรัทธา
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
และพวกเขามิได้แก้แค้นเขาเหล่านั้นเว้นแต่ว่าเขาเหล่านั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
ผู้ซึ่งกรรมสิทธิ์แห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเป็นของพระองค์และอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นพยานต่อทุกสิ่งอย่าง
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
แท้จริงที่ประหัตประหารบรรดาผู้ศรัทธาชายและบรรดาผู้ศรัทธาหญิงแล้วพวกเขามิได้สำนึกผิดกลับตัวนั้นพวกเขาจะได้รับการลงโทษแห่งนรกยะฮันนัมและพวกเขาจะได้รับการลงโทษแห่งการเผาไหม้
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
แท้จริง บรรดาผู้ศรัทธาและประกอบความดีทั้งหลายพวกเขาจะได้รับสวนสวรรค์หลากหลายณเบื้องล่างของมัน มีลำน้ำหลายสายไหลผ่าน นั่นคือชัยชนะอันใหญ่หลวง
إن بطش ربك لشديد.
แท้จริง การลงโทษอย่างรุนแรงแห่งพระเจ้านั้นแข็งกร้าวยิ่งนัก
إنه هو يبدئ ويعيد.
แท้จริง พระองค์คือผู้ทรงให้บังเกิดครั้งแรกและทรงให้กลับฟื้นคืนชีพอีก
وهو الغفور الودود.
และพระองค์ผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงรักใคร่ปราณี
ذو العرش المجيد.
เจ้าของบัลลังก์อันรุ่งโรจน์
فعال لما يريد.
ผู้ทรงกระทำอย่างเด็ดขาดตามที่พระองค์ทรงประสงค์
هل أتاك حديث الجنود؟
ได้มีเรื่องราวของไพร่พลมาอย่างเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ
فرعون وثمود.
ของฟิรเอาและสมูท
بل الذين كفروا في تكذيب.
ยิ่งไปกว่านั้นบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธายังไม่ยอมเชื่อความจริง
والله من ورائهم محيط.
และอัลลอฮ์ทรงห้อมล้อมพวกเขาทุกด้าน
بل هو قرآن مجيد.
มิใช่เช่นนั้นดอกที่พวกเขาไม่ยอมเชื่อถือคืออัลกุรอานอันรุ่งโรจน์
في لوح محفوظ.
อยู่ในแผ่นจารึกที่ถูกเก็บรักษาไว้